สวัสดีครับ สวัสดีไปยังแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นี่ครับ อาหารช้างของเราที่บ้านไร่ใบบุญของเรานะครับผม ต้นสับปะรดที่มาลงให้นะครับผม แล้วก็น้องช้างของเราทานหญ้าประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับเป็นหญ้า นะครับใบบุญของเรา กำลังทานหญ้านะครับอย่างอร่อยอร่อย เราจะยิงใบบุญเล่นโคลนนะครับผม เล่นโคลนอย่างมีความสุขครับสำหรับใบบุญของเรานะครับ แม่เหมยด้วย เดี๋ยวเราจะพาดูครับหญ้าที่แม่ๆร่วมกันซื้อหลายท่านอยากเห็นว่าทางได้กินไหม อะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ เนี่ยครับ เชือกยืนเป็นแถวแบบนี้กินประมาณนี้นะครับผม ได้ทานอย่างทุกเชือกนะครับ อาหารการกินของเราสมบูรณ์นะครับผม ถึงเราจะอยู่ในสภาวะตกงานแต่เราก็ไม่เคยให้ช้างของเราอดนะครับ ช้างเราได้ทานตลอดนะครับผม ไม่ว่าแต่หญ้าแต่อ้อย กล้วย ได้ทานหมดทุกอย่างนะครับ เราพยายามสรรหามาให้นะครับ นี่ครับอาตีเหน็บอยู่ในงาเลยนะครับประมาณนี้ พ่อใหญ่ของเรานะครับผม ทานทุกเชือกนะครับ ทุกเชือกได้ทานเหมือนกันหมด เราจะให้ทานเป็นเวลาครับอยู่ที่นี่นะครับ พ่อใหญ่ของเรา ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มากนะครับพ่อใหญ่ ดูนี่ก็เป็นอาตีครับ นี่ครับ บางท่านบอกว่าเคยได้ทานหญ้าไหมเนี่ยครับหญ้า ไม่ใช่อ้อยครับนี่หญ้านะครับ นี่คืออาตีอ้วนนะครับ เป็นอาตีอ้วนที่มาอยู่กับเราแล้วก็ ค่อนข้างจะมีความสุขมาก เป็นแถวกันไปแบบนี้นะครับ ครับอาติของเรา มีเพื่อน อยู่แบบนี้ครับ ไม่ได้อยู่ตัวเดียวเหมือนแต่ก่อนแล้วไม่เหงาแล้วนะครับ เนี่ยครับ ทุกเชือกของเรามีอาหารการกินประมาณนี้ อาติก็ทานประมาณนี้ครับบนทุ่งกว้างของเรา เงียบสงบมากครับไม่มีเสียงรบกวนช้างเลยนะครับ เนี่ยครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับของบ้านไร่ใบบุญของเรา น้องช้างสิบเชือกครับตอนนี้ นะครับ อยู่ด้วยกันทั้งหมดสิบเชือกอันนี้ก็เป็นพลายโตโน่นะครับ เป็นโตโน่หรือขุนแผนบ้านไร่ใบบุญ นะครับ หรือเจ้าโตของเรานะครับ นี่ครับ เด็กปั้นเด็กปั้นในอนาคต นี่เป็นปูเป้ นี่ก็เป็นบัวตองนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นแม่หญิง กาลเกตกับใบบุญอยู่ตรงนี้นะครับผม อาหารที่ค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมนะครับ ให้น้องช้างได้ทานกัน นะครับ เพื่อให้น้องช้างมีอาหารการกินที่สมบูรณ์นะครับผม วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับน้องช้างของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทีมงานของเราด้วยครับ วันนี้ขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า Thank you very much for watching. Bye bye. I love you everyone.